สวัสดีครับ ช่องทนายพากินพาเที่ยวครับผม มื้อนี้ทนายก็ จะมา ติดตามความคืบหน้านะครับ อัปเดตนะครับ งานประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานี ตรงบริเวณหน้าศาลากลางหลังเก่า บริเวณทุ่งศรีเมืองนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผม ที่หน้ายืนนี่ก็คือบริเวณหน้า ศาลากลางหลังเก่านะครับ ตรงบริเวณเพิ่น จัด มีการค้าขายสินค้านะครับ เป็นประจำ ในเมืองอุบลนะครับคันมีจัดการจัดงานนะครับ ต่างๆนะครับเพิ่นก็สิจัดอยู่ในนี้นะครับ อยู่ใน บริเวณศาลากลางหลังเก่า ก็ข้างๆทุ่งศรีเมืองแห่งนี้แหละครับนะครับ ตอนนี้ก็ ร้านค้าร้านขายพ่อค้าแม่ขายก็ มา เอาของมาลงนะครับเตรียมค้าขายแล้วก็เปิดการค้าการขายแล้วครับ เปิดการค้าการขายแล้วครับนี่ด้านในนี่ครับ เห็นว่ามีนักท่องเที่ยวมีประชาชน มา จับจ่ายใส่สอยนะครับมาซื้อของนะครับนี่ครับ ประตูทางเข้า ตัวนี้ก็ อัฒจันทร์นะครับสำหรับ เบิ่ง ขบวนแห่เทียนนะครับต้นเทียนต่างๆครับ ปีนี้ก็ อัฒจันทร์เพิ่นก็ ติดตั้งหลายนะครับกว่าเก่านะครับ หลายกว่าทุกปีนะครับ จำนวน 5,000 ที่นั่ง นะครับเป็น แถวยาวนะครับตลอดเส้นนี่ครับ เนี่ย ตัวนี้เส้น ห้างอุบลพลาซ่านะครับ แยกศาล แขวงอุบลราชธานีนะครับแยกอุบลพลาซ่านี่ครับ เห็นป้ายนี่คืออุบลพลาซ่า เลี้ยวขวาไปก็จะเป็น ศาลแขวงและก็ศาลจังหวัดอุบล ตรงเลยอุบลพลาซ่าไปก็เป็นตลาดน้อยแล้วก็ ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุบลราชธานีเด้อครับผม ครับ มาอัปเดตล่าสุด ครับ วันที่ 5 กรกฎาคม 2568 ครับผม อากาศนี่ก็ มาจาก สะพานข้ามแม่น้ำมูลครับสะพานเสรีประชาธิปไตยเด้อ แยก หอสมุด ประชาชนจังหวัดอุบลราชธานีนี่ครับเห็นนักท่องเที่ยว มาแล้วครับมาหลายแล้วครับจังหวัดอุบลปีนี้ตอนนี้กำลังคึกคักครับตอนนี้ สังเกตเบิ่งครับรถนี่ครับนี่ ด้านหน้านี่ก็ เริ่มติดเริ่มหลายครับ ครับ ทุกเส้นทุกสายในอุบลตอนนี้ครับ ถนน เนืองแน่นไปด้วยรถและนักท่องเที่ยว ครับ อัฒจันทร์ ที่นั่ง ชมขบวนแห่ ขบวนฟ้อนรำเทียนครับโอ้ยาวไปหมดนะครับ เลยวัดศรีอุบลไปนะครับเรียน นะครับเป็น นะครับประตูนะครับหลังคาประตูนะครับวัดศรีอุบลรัตนารามครับ วัดศรีอุบลก็มีพระเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุบลกะ พระแก้วบุษราคำ หนึ่งในพระแก้ว ห้าพระองค์นะครับของจังหวัดอุบลราชธานีครับ สถานที่จัดงาน ครับ แห่เทียนจุดส้ม กระบวนการแห่เทียน ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับล่าสุดที่5 กรกฎาคม 2568 เป็นจังซี่ครับ ครับ แตกต่างจากที่ทนาย ลงคลิปถ่ายคลิปให้เบิ่งจับคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้ทนายก็ เว้าอีสานเนาะครับเนาะ ก็สองคลิปก่อนนั่นก็ เว้ากลางแน่ครับบ่ได้เว้าดนครับเพราะว่ามาอยู่ ทางอุบลเนี่ยหลายปีแล้วครับแต่ก่อนอยู่กรุงเทพครับ หลายปีก็ได้เว้า บ่อยพูดบ่อยก็คล่องแน่ตอนนี้ก็ได้เว้าเนี่ยตอนขึ้นศาลครับ ตอนขึ้นบัลลังก์ตอนขึ้นศาลได้เว้าภาษาไทยอยู่ แต่ว่าคันปกติชีวิตทั่วไปก็เว้าอีสานเฮานี่แหละครับ นี่เด้อครับ อัปเดตนะครับปัจจุบัน นะครับ ก่อนงานแห่เทียนประเพณีจังหวัดอุบลครับปีนี้ครับ บรรยากาศ รถประชาชน นะครับ บรรยากาศ จุด ร้านค้าร้านขายครับ นี่ครับสปอนเซอร์เพิ่นก็ ติดไว้ตรงหลังคาเต็นท์ครับ ครับ ครับ จุดนี้แหละครับจะมีการแสดงหลักแสดงสำคัญจุดสำคัญครับเลยไปอีกครับตรงหน้าวัด ศรีอุบลนะครับจะยาวไปยังครับ จะมีการถ่ายทอดสดนะครับ ทางทีวีแล้วก็ช่อง YouTube ต่างๆครับผมจุดนี้เป็นจุด อะไรสำคัญนะครับจุดแลนด์มาร์คครับสำคัญเลยครับผม ครับ ตอนนี้กับทนายก็ ยังอยู่ บริเวณ หน้า ศาลากลางจังหวัดของอุบลเก่าเนาะบริเวณ จัดงาน ประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีทุกปีครับ นี่ครับ ด้านในบริเวณศาลากลางหลังเก่า เป็นจัดให้มีร้านค้าร้านขายนะครับ แล้วก็มีการแสดงต่างๆอยู่ในบริเวณนี้ครับ ด้านในก็จะมีเวที การแสดงนะครับ นักร้องหมอลำนะครับลูกทุ่งนะครับ หลายผู้หลายคนครับนี่ครับมีป้ายอยู่ครับ นี่ครับ แสดงแห่เทียนพรรษา เสกโลโซก็มีครับ แล้วก็ข้าวฟ่าง ใบปอ แสงดาว นะครับ ดิวฉัตรวิทยาก็มีครับ น้ำแข็งนะครับ หลายคนนะครับ นนท์นะครับ จะมีน้องนนทิรา สายรักนะครับ ก็มีครับนี่ครับ เป็นเปิดเด้อครับผม เปิดค้าเปิดขายแล้วครับ งานแห่เทียนจังหวัดอุบลราชธานีปีนี้นะครับ ใครสิมาเที่ยวซื้อของก่อนมาเที่ยวก่อนนะครับมาเบิ่ง ร้านค้าร้านขายก่อนก็มาได้ครับ นี่ก็แยกวัดศรีอุบลรัตนารามนะครับ ครับเชิญนมัสการพระแก้วบุษราคัมณวัดพระศรีอุบล วัดศรีอุบลรัตนารามครับ นี่อัฒจันทร์นะครับ ทางด้านซ้ายมือไปนี่ก็เป็น ศาลหลักเมืองนะครับอุบลราชธานีนะครับ ครับ เดี๋ยวทนายก็จะพาไป เบิ่งนะครับบริเวณ ศาลหลักเมืองนะครับ ไปเบิ่งอนุสาวรีย์นะครับ ต่างๆนะครับที่อยู่บริเวณ ศาลหลักเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับผม